สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ พลังงานในคลิปนี้จะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนิดนึงนะคะ แตงกวาขอเจาะจงพลังงานนี้กับคู่แท้ Twin Flames ที่เป็น Twin Flames จริงๆนะคะ เอ่อถ้าเกิดว่าใครเป็น Twin Flame จริงๆก็จะไม่มีคำถามมากมายว่า Twin Flames คืออะไรหรือว่าสงสัยนะคะ คุณจะรู้ในตัวเองแล้วก็ศึกษาเรื่องราวพวกนี้มาพอสมควรแล้วแหละนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้ค่อนข้างเจาะจงนะคะ เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้น Message จะเป็นพลังงานการอ่านโดยโดยรวมนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ อะไรดีก็รับไว้อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้รู้เรื่อง Twin Flames อาจจะได้ยินเป็นครั้งแรกๆ ก็สามารถดูได้นะคะ รับเป็นข้อมูล รับเป็นการเรียนรู้นะคะ แตงกวาทำหัวข้อนี้นะคะ เพราะว่า แตงกวาเพิ่งได้พบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ เขามาดูดวงกับแตงกวาเป็นลูกดวงนะคะ ทีนี้ เรียกว่าเป็นเคสที่แตงกวาค่อนข้าง ประทับใจจริงๆ ลูกค้าแตงกวาทุกคนน่ารักหมดเลยนะคะ น่ารักหมดเลยจริงๆ แบบจักรวาลกรองมาดีมากเลยค่ะ เอ่อแต่ว่าสำหรับคนเนี้ย ด้วยความที่แตงกวาเองก็เป็น Twin Flames เหมือนกัน แล้วก็คือมีคู่ Twin Flames เหมือนกัน แล้วก็แตงกวาเป็นฝั่ง Divine Feminine Energy นะคะ แตงกวาได้พบกับ ลูกค้าคนนี้ที่มาดูดวง เขาเป็นฝั่ง Divine Masculine นะคะ มันเลย เหมือนมีการได้ แลกเปลี่ยน ด้วยด้วยการที่เราได้ได้เห็น energy ของเขาหรือความคิดทัศนคติหรือ challenging บททดสอบที่เขาเจออยู่ ในฝั่งของ masculine อะ แบบตัวจริงตัวเป็นๆอะมันทำให้ เหมือนกับเราได้แลกเปลี่ยนทัศนคติมุมมองหรือพลังงานของฝั่ง เพศชายกับฝั่งเพศหญิง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศที่เป็นเพศสภาพนะคะ แต่เป็นเรื่องของ energy เนาะ คือฝั่ง masculine กับฝั่ง feminine แล้วแตงกวารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ ซึ่งแตงกวาอยากจะก่อนที่จะเปิดไพ่ แตงกวาอยากได้ได้ส่งส่งสารนี้ให้กับคนที่มาดูคลิปนี้แตงกวาหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่เป็นพลังงาน feminine เหมือนแตงกวา กับลูกค้าคนนี้เองอ่ะแตงกวา เรียกว่า confirm ตั้งแต่ ยังไม่ได้เปิดไพ่เลยว่า แตงกวาคิดว่าเขาน่าจะ มี energy ของ Twin Flames โดยที่ตอนนั้นเรายังดูเรื่องอื่นกันอยู่เลยนะคะ แต่ว่ามันสัมผัสได้ แล้วก็พอเปิด message แรกขึ้นมาคือ Twin Flames เลย แล้วก็เปิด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 อะไรออกมาจากหน้าไพ่ก็คือยิ่ง confirm ยิ่งตอกย้ำ อย่างหนึ่งที่แตงกวาอยากจะแบ่งปันในเรื่องของ เอ่อ masculine ให้ให้ฟังนะคะ คือ Twin Flames เนี่ยจะมี challenge เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์ รักซ้อนทับซ้อน อีกคนนึงมีคู่อยู่แล้วหรืออะไรแบบนี้ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น masculine แล้วพลังงานของ feminine ก็ จะเหมือนกับต้องอดทนรอคอย เข้าอกเข้าใจ แล้วก็ตื่นรู้ก่อนซะด้วยอะไรเงี้ย masculine ตื่นรู้ช้ากว่า กว่าจะมารู้ใจ กว่าจะรับใจ แล้วต้องไปนั่งเคลียร์เรื่องของตัวเองอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ feminine บางคนก็อาจจะทนไม่ไหวแล้ว รอนาน อาจจะเริ่มเปิดโอกาสให้กับคู่ soulmate อื่นของตัวเอง หรือว่า move on กับชีวิตตัวเอง masculine ก็จะค่อนข้างแบบเป๋แล้วอะไรเงี้ย ซึ่ง masculine คนเนี้ยที่แตงกวาเจออยู่ในสภาวะที่ feminine move on ละนะคะ ไปเริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่ละ แล้วเขาก็เจ็บจักระมาก คือ masculine คนนี้ก็เจ็บจักระมาก เจ็บจักระหัวใจนะคะ แล้วเขาก็ยัง จบความสัมพันธ์กับคนเก่าเขาไม่ได้ ซึ่ง message อย่างหนึ่งที่แตงกวารู้สึกว่าเออก็ตลกดี แตงกวารู้สึกว่าแตงกวาได้ message เนี้ยก็เข้าอกเข้าใจฝั่ง masculine ของตัวเองมากขึ้น <laughs> ก็เลยอยากมาส่งสาร นะคะ ให้กับทุกคนที่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเป็นฝั่ง feminine เนาะ คือ masculine ท่านเนี้ยเขาบอกว่า เขาอะรู้ใจแล้วก็ชัดเจนในใจของตัวเองแล้วว่าเขาอะ อยาก เริ่มความสัมพันธ์กับ feminine คือหนึ่งเดียวของเขานั่นแหละ แล้วเขาก็พูดตลอดเลยเขาเรียกน้องน้องอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากเลย <laughs> แต่อะไรไหม เขาด้วยด้วยความรู้สึกของการขัดแย้งทางศีลธรรมอะไรบางอย่างอะที่เขายังจบกับคนเก่าไม่ได้อะแล้วคนเก่าก็จะมีการฉุดรั้งดึงรั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงคนเก่าเองก็ มีการผูกพันด้วยว่าเราสัญญากันไว้แล้วนะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย อะไรพวกเนี้ยเขาก็เลยยังตัดจบไม่ได้แล้วฝั่ง masculine เองอ่ะ ก็ ถึงขั้นที่แบบเริ่มมีคำถามกับตัวเองนะแต่เขาก็ไม่ได้เช็คไม่ได้มาถามแตงกวาตอนตอนที่อยู่ตอนที่ดูหน้าไพ่นะเป็นช่วงหลังที่ที่มานั่งคุยกันมากกว่า ว่า เขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่า คนที่เขาดีลอยู่ด้วยเนี่ยเป็น คู่เวรคู่กรรมเขาหรือเปล่า <laughs> คือทำไมเขาหลุดพ้นจากคนนี้ยังไม่ได้สักทีเขาไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแล้วแล้วเขาก็รู้ใจตัวเองไปแล้วอะค่ะ เออแล้วเขาก็ ถึงขั้นแบบอธิษฐานจิตอวยพรให้ให้คนที่เขามีความสัมพันธ์อยู่ด้วยอะ ได้โปรดไปเจอใครสักคนที่เป็นคู่ของคุณเถอะแล้วเราจะได้แบบว่าแยกจากกันด้วยสันติอะไรแบบเนี้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยนะคือเขาก็ทำวิธีการในแบบแบบที่เขาจะทำได้อะ ตังก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นแมสเสจที่น่ารักดีค่ะ Twin Flames ออกมาก็เด้งออกมาใบแรกนะคะ มาเรามาเปิดไพ่กันเลยเนาะวันคลิปนี้อาจจะแบบได้เปิดไพ่น้อยนะแต่ว่าแมสเสจที่ส่งตังกวาว่ามันสำคัญมากจริงๆนะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ตอนตังกวาใช้สำรับนี้กับเขาไพ่ใบนี้ก็กระเด้งออกมาใบแรกเช่นเดียวกัน ยืนยันนะคะว่าคนที่มาดูคลิปนี้โดยเฉพาะถ้าคุณแน่ใจในตัวเองจริงๆ ขอ confirm คุณมีคู่ Twin Flame จริงๆค่ะ และคุณยังสงสัยนะหลายคนยังสงสัยเลยว่าใช่หรือเปล่าโดยเฉพาะฝั่ง masculine มักจะสงสัยว่าเฮ้ยเราโทรจิตหากันได้จริงๆหรอโดยเฉพาะฝั่ง feminine เวลาถ้าเกิดเขาบอกอะไรคุณอะเขาจะ masculine จะแบบ คุณเห็นขนาดนั้นเลยหรอคุณรู้ขนาดนั้นเลยหรออย่างลูกค้าคนนี้ของแตงกวา feminine เขาน่าจะเป็นคนที่ มีความสามารถพิเศษในในเรื่องของการมองเห็นนะคะถ้าทางภาษา coaching ทาง เอ็น แอล พี ก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่ V เด่นคือ visualization บางครั้งเขาเห็นแบบแวบแบบแวบคือเขาเห็นว่า masculine กำลังทำอะไรอยู่เลยอะไรแบบเนี้ย หรือว่าถ้าในทางภาษาจิตวิญญาณก็คือ clairvoyance ก็คือเป็นคนที่คล้ายๆเหมือนมีตาทิพย์ประมาณนั้น อืมแต่พอได้ยินแต่ว่ายังแบบว้าวแล้วก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่ง masculine ตัวเองทำอะไรได้ขนาดไหน <laughs> เริ่มแบบเริ่มไอ้นี้นิดนึงเหมือนกัน โอเค นี่ต้องก็สับไพ่แล้วก่อนดูแล้วก็มาสับไพ่ตอนตอนนี้อีกนะคะต้องขออนุญาตปิดก่อนนะ message ขึ้นตรงกับของที่แตงกวาดูให้ลูกค้าเลยนี่คือออกใบที่สองของลูกค้าแล้วก็มาออกในคลิปนี้อีกนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง sexual union นะคะ คุณจะได้กลับมาลงตัวหลอมรวมตัวกันแน่ๆไม่ใช่แค่ทางจิตวิญญาณที่คุณ connect กันอยู่แล้วนะคะ แต่ทางกายด้วยนะทางกายภาพทางโลกมิติที่สามด้วยเนาะคือทั้งทางกายจิตและจิตวิญญาณคุณจะได้ union กันนะคะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะ โอ้ my god <laughs> message จากคลิปนี้ reflection นะคะคุณคือกระจกสะท้อนของกันและกันคุณคือคู่แท้ของกันและกันจริงๆนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ Twin Flames ทุกคู่นะคะ Message ที่นอกเหนือจากนี้จากไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า เอ่อจงเคารพซึ่งกันและกัน จงให้พื้นที่แก่กันและกันในการเติบโตนะ แล้วก็ใช้ศรัทธาและความเชื่อในกันนะคะ ว่าทุกอย่างมันจะ work out อะทุกอย่างมันจะออกมาให้ผลลัพธ์อย่างดีที่สุดกับคุณทั้งคู่นะ ขอใบสุดท้ายนะคะ ลึกลงไปในหัวใจของคุณ คุณรู้อยู่แล้ว คุณคุณรู้คำตอบทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจงทำในสิ่งที่ถูกต้อง กับหัวใจแล้วก็จิตวิญญาณของตัวเอง ชัดเจนที่สุดนะคะ ภาพใบนี้สงบสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีผีเสื้อโบยบิน ถ้าเกิดท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching add มาที่แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย